รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย 168 ร่วมกับ
ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ มาขอต้อนรับนะฮะสู่รายการเส้นทางบุญนะครับ ก็เส้นทางบุญเนี่ยรายการผมเนี่ยก็ได้รับการอุปการะคุณนะแล้วก็เอื้อเฟื้อจากฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนนะครับเอาท่านผู้ชมฮะวันนี้ก็ผมนำพาผู้ชมบ้านเนี่ยมาทางทิศตะวันออกนะครับผมมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมส่วนเส้นทางมงคลนั้นน่ะจะเป็นสถานที่ไหนเนี่ยยังไม่เปิดเผยนะครับตามผมมาดีกว่าฮะระหว่างทางดูบรรยากาศสองข้างทางไปนะครับว่า จะเป็นวัดไหนวัดแรกแล้วก็เส้นทางเสริมมงคลนะครับโอ้โหรับรองวัดนี้เด็ดสำหรับคนที่ทำมาค้าขายหรือคนที่ขอพรให้ตัวเองเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักการค้าการขายหรือการที่จะมีผู้บังคับ มีผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใต้บังคับบัญชาพูดง่ายๆว่าเป็นความหมายแล้วก็นิมิตที่ดีเดี๋ยวมาติดตามชมรายการนะฮะแล้วก็เส้นทางผาสุกก็สุดยอดอีกเช่นกันเอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะฮะไปพบกันในช่วงของเส้นทางมงคลครับไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในช่วงของ เส้นทางมงคลนะครับเส้นทางมงคลนะครับวันนี้ผมก็นำเสนอวัดที่อยู่คู่กับจังหวัดฉะเชิงเทรามานานแสนนานนะครับอีกทั้งเป็นที่ นับถือแล้วก็ศรัทธาของเราคนไทยทั้งประเทศนะครับที่นี่ก็คือวัดหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่โบสถ์นะครับของวัดแห่งนี้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ ทางวัดเนี่ยได้สร้างโบสถ์ใหม่นะครับค่อมของเก่าลงไปเลยเอาท่านผู้ชมฮะเมื่อมาถึงแล้วนะครับก็เนี่ยฮะต้องมี ดอกกล้วยไม้ครับมาถวายนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ตามผมมาครับ ครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาพบกับเจ้าหน้าที่ของทางวัดนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ เมื่อมาถึงที่ วัดหลวงพ่อพุทธโสธรแล้วเข้ามาที่โบสถ์แห่งนี้แล้วนะครับ
ครับผม
แต่ตรงไหนเป็นจุดแรกที่ต้องมากราบไหว
จุดแรก้ที่คน
บูชาสักการะครับ
เดินเข้ามาส่วนมากจะไปกราบไหว้องค์หลวงพ่อโสธรด้านหน้านะครับด้านนู้นนะครับ
อ๋อต้องมาพอมาถึงในโบสถ์ปั๊บจุดแรกต้องไปกราบนมัสการ
หลวงพ่อโสธรที่อยู่ด้านหน้าที่องค์พระสบายอยู่ด้านหน้านะครับ
หลวงพ่อโสธร อ๋อ
ที่องค์พระสบายอยู่ด้านหน้าคือจริงๆด้านหลังคือพระประธาน
แล้วครับ
ด้านหลังพระประธานนะครับที่ห่มผ้านะครับและผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยส่วนมากบ้านเมืองเนี่ยจะมากราบไหว้หลวงพ่อเสร็จนะครับจะมาขอพรหลวงพ่อเกศรต่อนะครับที่อยู่ทางด้านหลังเป็นพระหมอเป็นคู่บารมีขององค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรครับ
ด้านหลังคือพระประธานนะครับผม ครับผม
ที่รองรับหลวงพ่อคือเป็นดอกบัว
ครับ
เหมือนหลวงพ่อลอยอยู่บนน้ำนะครับและด้านล่างนี่เป็นพื้นเนี่ยเป็นพวก สรรพสัตว์ทั้งหลายที่
อ๋อนี่
ภาพดอกบัวมาถวายองค์หลวงพ่อเหมือนอยู่ใต้น้ำครับผม
ครับผมพูดกันว่าเมื่อเข้ามาในโบสถ์แห่งนี้แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมีความหมายหมด
มีความหมายครับผม
นะครับผม
โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ประจำรัชกาลที่ 9 ถวายประชาชนรวบรวมเงินเนี่ยทำบุญเสร็จตู้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับผม
ครับ เอาละท่านผู้ชมฮะ สัปดาห์นี้เนี่ยผมก็นำเสนอนะครับเส้นทางมงคลที่วัดหลวงพ่อพุทธโสธร
ครับผม
ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยผมจะขออนุญาตพี่นะครับไปกราบนมัสการข้างหน้าท่านนะครับผม
ครับเชิญด้านหน้าเลยครับผม
โอเคครับเชิญเลยครับตามมาเลยครับ ผม
หลังจากที่ประชาชนได้มากราบไหว้องค์หลวงพ่อโสธรแล้วนะครับ
ครับ
และอีกองค์หนึ่งคือที่มากราบไหว้คือหลวงพ่อเกศร
ครับ ครับผม
นะครับพระพุทธรูปปางหน้าปก นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นพระหมอ
ครับ
นะครับที่ประชาชนได้มากราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อเกศรเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพ
ครับ
ถ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและขอในผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเนี่ยจะมาขอในตำแหน่งหน้าที่การงาน
ครับ
ให้ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ
ครับ แม่ท่านผู้ชมฮะนี่ครับถือว่าเป็นเส้นทางมงคล
ครับผม
เพราะว่าวัดหลวงพ่อพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่คู่กับจังหวัดนี้มานานแสนนาน
ครับ
โอ้โหนับว่าเป็นหลายร้อยปีนะครับผม
หลายร้อยปีครับผม
ครับผมเอาละผู้ชมฮะเดี๋ยวมาถึงแล้วเนี่ยผมขออนุญาตกราบนมัสการหลวงพ่อเกศรบ้างนะครับ
เชิญครับหลวงพ่อเกศรครับผม
ครับผม
หลังจากคุณวัดได้กล่าวองค์หลวงพ่อเกศรเสร็จแล้วนะครับและอย่างหนึ่งคือ
ครับ ฮะ
ภาพด้านบนนะครับเป็นจักรราศี
ครับ ครับ
ที่เป็นวันเดือนปีฤกษ์ของในหลวงที่มายกยอดฉัตรทองคำเมื่อวันที่
ครับ
5 กันยาปี 39
ครับเอาท่านผู้ชมฮะหลังจากนี้ไปเดี๋ยวผมต้องขอบคุณพี่ครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ เดี๋ยวให้พี่ช่วยเชิญชวนหน่อยฮะ
ทุกวันอาทิตย์นะครับขอเชิญชวนพี่น้อง ทั้งหลายเลยครับ ได้มากราบไหว้สักการะบูชาและปฏิบัติธรรมช่วงเวลา 17:30 น.นะครับถึงเวลา 21:00 น.แต่งชุดขาวนะครับ
ครับผม
มาปฏิบัติธรรมที่วัดหลวงพ่อโสธรในฐานดอกบัวโบสถ์ใหม่หลังนี้นะครับ
เอาล่ะครับวันนี้ขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะฮะผมก็นำพาผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปที่วิหารนะครับไปจุดธูปนะจุดธูปขอพรนะเอาละท่านผู้ชมฮะถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ท้ายช่วงของเส้นทางมงคลนะฮะท่านผู้ชมนะก็เป็นยังไงบ้างครับเมื่อผู้ชมทางบ้านนี่ได้มากราบไหว้บูชาสักการะพร้อมผมนะแล้วเนี่ยท่านผู้ชมรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดนะมีโอกาสผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็นะเชิญเลยครับเชิญชวนนะมากราบนมัสการนะครับเอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับแล้วพบกันในช่วงของเส้นทางเสริมมงคลนะจะเป็นที่วัดไหนอย่างไรเนี่ยมาติดตามชมนะลองว่า สำหรับคนทำการค้าการขายหรือขอสมหวังขอความสำเร็จเนี่ยเยี่ยมมากครับพักสักครู่ครับ
เข้มกินขาด ใหม่ Hilux Vigo Champ TRD Sportivo ช่วงล่าง DTS Plus ขับนุ่มอีกขั้น ทรงตัวเหนือชั้นทุกการขับขี่
เกาะถนน
เรื่องประหยัดน้ำมัน เรื่องจิ๊บจิ๊บ Hilux Vigo Champ TRD Sportivo
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้ กี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไร ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา กับตัวของเราใจของใครของมัน
ทุกที่เป็นเวที คนดูมีอยู่ทั่วโลก ที่เหลืออยู่ที่ฝีมือ
ช้าง Music Contest ชิง 300,000 บาทกับกีตาร์ล่าฝัน พร้อมประสบการณ์มันบนเวทีกับ Body Slam
มีดีก็โชว์ออกมา ชีวิตของเรา ใช้ซะ
หนทางไกลเราต้องไปด้วยกัน ใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกๆวัน พร้อมไหมกับชีวิตที่แสนมัน แม้ปลายทางอยู่ที่ใดก็ตาม มีเพื่อนเคียงข้างโลกก็ดูงดงาม ความทรงจำไม่เคยจืดจาง มีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ Hey!
จะที่ไหนๆก็เหมือนกัน ทั้งความเป็นเพื่อนและรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิและรวยเพื่อน
ครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในช่วงของเส้นทางเสริมมงคลนะฮะเมื่อต้นช่วงนะครับผมก็นำพาผู้ชมบ้านเนี่ยไปวัดหลวงพ่อโสธรมานะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของเส้นทางเสริมมงคลตอนนี้ผมอยู่ในวัดสมานนะฮะรัตนารามนะครับผมซึ่งเป็นวัดนะฮะที่ขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทราอีกหนึ่งวัดนะฮะวัดนี้เนี่ยที่ผมได้เกริ่นกับผู้ชมทางบ้านไปว่า เป็นวัดของความประสบโชคดีความประสบความสำเร็จนะฮะในการขอพรก็คือเนี่ยข้างหลังผมฮะ พระท่านพิฆเนศนะครับ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมว่าในวัดนี้นะครับจะมีพระพิฆเนศทั้งหมดกี่ปางแล้วมีที่ไหนบ้างที่ท่านผู้ชมเนี่ยเดินทางมาถึงที่วัดแห่งนี้แล้วจะต้องมากราบนมัสการนะครับถ้าเกิดผู้ชมพร้อมแล้วแล้วก็อยากจะรู้แล้วเนี่ยฮะตามผมมานะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับมาดูว่าเมื่อมาถึงที่วัดสมานนะครับรัตนารามแล้วนะครับต้องมากราบไหว้บูชาที่ไหนเป็นที่แรกถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับ ครับท่านผู้ชมก็เมื่อกี้ผมก็ได้นะครับลาภัตตาหารนะครับที่ผมถวายให้กับท่านพระพิฆเนศนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูวิธีการ กราบไหว้นะครับเสริมมงคลนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยต้องมากระซิบที่หูหนู ขอพรเพื่อให้หนูเนี่ยไปบอกท่านพระพิฆเนศนะครับเวลากระซิบเนี่ยจะต้อง พูดหูหนึ่งแล้วอุดอีกหูหนึ่งเพราะว่ากลัวว่าถ้าไม่อุดไว้จะรั่วไหลออกไปหนูจะไม่ได้ยินเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาท่านผู้ชมฮะเนี่ยก็ดูคนฮะวิธีไหว้นะครับขอก็อุดหูนั้นไว้นะฮะเอาละเดี๋ยวมาติดตามชมนะว่า ปางทั้งหมด32ปางเนี่ยแต่ละปางมีความหมายว่าอะไรบ้างพร้อมแล้วตามมาเลยครับ ครับท่านผู้ชมฮะก็เริ่มจากการเวียนทักษิณาบูชาคือเวียนขวาครับผมก็เหมือนกับทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกา นะครับผมก็มาขวามือเนี้ยปางที่32ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือว่าปางทำลายอุปสรรคและความเศร้าหมองนะคาถาคือโอมสีสังกตะหะลานะครับก็นะสีก็คือเป็นสีแดงนะครับอมสีส้มมีทั้งหมด4กร นะประทับบนดอกบัวสีแดงนะครับผมข้างซ้ายนะครับโอบพระชายาบนตักซ้ายนะฮะส่วนกรอื่นก็ถือชามขนมแล้วก็ตะบองแล้วก็บ่วงบาทนะครับ พระหัตถ์ขวาก็อำนวยพรพระหัตถ์ซ้ายก็อุ้มพระชายาอันนี้เป็นปางที่31นะครับผมก็ปางนี้มีความหมายก็คือว่า ปางมหาอำนาจนะครับก็คือคาถาคือโอมสีตุลาคานะครับคณะปฏิญาณมหานะครับผมคือสีคือสีทองวันนั้นคือสีทองมีทั้งหมด8กรแต่ละกรก็จะถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันคือลูกประคำถือหอกบ้างถือคาถาบ้างนะฮะถือ ธงมั่งนะฮะหลากหลายครับผมแล้วก็นั่งอยู่บนฐานนะครับผม เป็นปางที่พระราชาในชมพูทวีปนิยมสักการะบูชามากปางหนึ่งเพราะว่าอำนวยผลดีต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการทหารตำรวจและข้าราชการฝ่ายปกครองรวมถึงผู้บริหารและก็หัวหน้าหน่วยต่างๆนี่ฮะปางนี้ครับ นะฮะปางต่อไปนะครับปางที่27นะครับคือมี2เสียนนะครับผม มี2เสียน4กรนะฮะทรงถืองาหักนะแล้วก็ตะบองบ่วงบาทแล้วก็โถอัญมณี ปางนี้เนี่ยก็คืออำนวยผลให้ผู้ทำงานทางด้านประชาสัมพันธ์การติดต่อเจรจาประสานงานเป็นสื่อกลางนะ นักการพูดนักจิตวิทยาที่ล้วนต้องใช้มนุษยสัมพันธ์เนี่ยเป็นอย่างสูงนะปางนี้นะถ้าเกิดว่าท่านใดทำทีวีอย่างผมเนี่ยก็ต้องขอให้ผมแม่ร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะครับแม่รูปทองนะรูปเงินแม่รูปทุกอย่าง ท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวผู้ชมลองดูฮะมีหลากหลายทั้งหมด32ปางแม่ถ้าให้พูดหมดนี่คง นะคงเวลาไม่พอเอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปชมดูว่ามีปางไหนบ้างแล้วก็ไปชมในวัดแห่งนี้นะครับว่ามี เทพ ท่านใดบ้างนะครับเอาละฮะท่านผู้ชมฮะไปชมเลยครับ ครับท่านผู้ชมฮะก็ ผมได้นำพาผู้ชมบ้านเนี่ยมาช่วงเส้นทางเสริมมงคลนะฮะที่วัดสมานนะครับ แห่งนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบถึงวิธีการไหว้นะครับ แล้วก็วิธี การขอพรนะว่าต้องขอพรจากหนู โดยที่บอกที่หูข้างซ้าย แล้วก็ปิดข้างในข้างหนึ่งหรือข้างขวา ถ้าบอกข้างขวาปิดข้างซ้าย ถ้าบอกข้างซ้ายปิดข้างขวา เพื่อไม่ให้ความขอพรของเราเนี่ยรั่วไหลไปนะครับท่านผู้ชมฮะก็หลังจากนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวพักสักครู่นะครับแล้วพบกันในช่วงของเส้นทางผาสุกนะฮะสำหรับ ช่วงนี้ฮะเส้นทางเสริมมงคลนะฮะในวัด สมานรัตนารามแห่งนี้นะครับ ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับเอาครับ เดี๋ยวพักสักครู่นะครับแล้วพบในช่วงของเส้นทางผาสุกครับพักสักครู่ครับ
เข้มกินขาด ใหม่ Hilux Vigo Champ TRD Sportivo ช่วงล่าง DTS Plus ขับนุ่มอีกขั้น ทรงตัวเหนือชั้นทุกการขับขี่
เกาะถนน
เรื่องประหยัดน้ำมัน เรื่องจิ๊บจิ๊บ Hilux Vigo Champ TRD Sportivo
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้ กี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไร ชีวิตจะเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา กับตัวของเราใจของใครของมัน
ทุกที่เป็นเวที คนดูมีอยู่ทั่วโลก ที่เหลืออยู่ที่ฝีมือ
ช้าง Music Contest ชิง 300,000 บาทกับกีตาร์ล่าฝัน พร้อมประสบการณ์มันบนเวทีกับ Body Slam
มีดีก็โชว์ออกมา ชีวิตของเรา ใช้ซะ
หนทางไกลเราต้องไปด้วยกัน ใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกๆวัน พร้อมไหมกับชีวิตที่แสนมัน แม้ปลายทางอยู่ที่ใดก็ตาม มีเพื่อนเคียงข้างโลกก็ดูงดงาม ความทรงจำไม่เคยจืดจาง มีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ Hey!
จะที่ไหนๆก็เหมือนกัน ทั้งความเป็นเพื่อนและรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิ และรวยเพื่อน
ท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ในช่วงของเส้นทางผาสุกนะแม่สุขแน่นอนเพราะว่าเมื่อต้นช่วงก็เส้นทางมงคลนะครับเส้นทางเสริมมงคลนะทั้งสองเส้นทางนี้แต่ที่วัดมีน้ำวันนี้มาอยู่เส้นทางผาสุกก็มีน้ำอีกเช่นกันข้างหลังผมนี่สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ ครับ
พี่เอกพาผมไปไหนครับพี่
ผมจะพาพี่ไปล่องแม่น้ำบางปะกง
มาบางกงเป็นไงฮะเรือลำนี้มันยังไงฮะมันพิเศษยังไงครับพี่
มันเป็นเจ็ตสกี
เจ็ตสกีเหรอ
มันคือเจ็ตสกีมันไม่ใช่เรือ
เอ้าเรืออาเจ็ตสกีต้องเป็นแบบนี้ใช่เหรอครับพี่
แต่ว่ามันเป็นเจ็ตสกีเป็น jet boat
อ๋อเป็น
jet boat
jet boat ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านเอกเนก
ร้านเอกเนก
ครับ
โอ้มีขายอาหารด้วยใช่ไหมครับ
นี่ครับ
แม่แต่ตอนนี้ไปเที่ยวก่อนแล้วค่อยกินอาหารได้ไหม
ครับผมได้ครับ
ท่านผู้ชมเขาว่ากันว่าร้านนี้นะครับเอกเนกเนี่ยเหมือนกับพี่เอกชื่อเอกเอกเนกนอนเอกเนกอาหารสุดยอดและก็มีบริการเรือ
ครับ
เอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสัปดาห์นี้พี่เอกจะพาผมเนี่ยไปนั่งเรือเจ็ตสกีใช่ไหมครับแต่เป็นแบบ
ครับ เจ็
jet boat
ตโบ๊ท
นั่งได้หลายคน
หลายคนครับ
เอาละฮะสัปดาห์หน้าผมจะไปเจ็ตสกีเองไปพี่เอกนะ
ครับผม
เอาล่ะสัปดาห์นี้ตามมาเลยครับ
ครับอันนี้เป็นวิถีชีวิต
ครับ
แม่น้ำบางปะกง
ครับผม ก็อันนี้เป็นร้านป้าหนูอันนี้เป็นตลาดอะไรนะ
ตลาด บ้านใหม่
ตลาดบ้านใหม่นะครับ100 ปี ครับผม ก็ จะเห็นได้ว่า ชาเชิงเทรานะฮะก็ ผู้คนเนี่ยได้อาศัยน้ำ มาตั้งแต่โบราณโบราณถูกไหมฮะ ครับผมทุกวันนี้ก็ยังคงอาศัยน้ำอยู่เพราะว่ายังมีธุรกิจบางธุรกิจที่ยัง อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงเอาละเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเรามาติดตามดูดีกว่าว่าการเก็บใบจากเป็นยังไง นะครับผมจะขี่เจ็ตสกีสำหรับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวสัปดาห์นี้ไปชิมร้านอาหารที่เอกเขนกดีกว่าครับเพราะเริ่มหิวแล้วครับผมในช่วงของเส้นทางผาสุกไปเลยครับ ครับผมท่านผู้ชมฮะก็เมื่อต้นช่วงเส้นทางผาสุกผมก็ไปพี่เอกนะฮะไปนั่งเรือ เจ็ตสกีแต่เป็น two stroke นะฮะก็คือ2จังหวะไปดูบรรยากาศริมสองฝั่งแม่น้ำบางปะกง ตอนนี้เนี่ยมาอยู่ร้านเอกเขนกนะฮะเพราะเริ่มหิววันนี้ผมอยู่กับคุณ
ว่านครับว่านเกียร์
สวัสดีครับคุณวาด
ครับผม
ร้านอาหารของเอกเขนกเนี่ยนะครับเป็นอาหารประเภทไหนบ้างครับ
ประเภทเป็นพวกอาหารแบบไทยครับผมไทยไทยปนอีสานครับ
ไทยโปรอีสานตามสั่งก็ได้
ตามสั่งก็ได้
อะไรขึ้นชื่อให้บนโต๊ะนี้
ที่จะเป็นปลากระพงครับ
ปลากระพง
ตะไคร้กรอบ
ทอดตะไคร้กรอบ
จะทานกับน้ำยำมะม่วงตัวนี้ครับ
ทานกับน้ำยำตัวนี้
ครับผม
แล้วจานข้างหน้านี้อะไรฮะ
เป็นคะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอย
มีขายด้วยเหรอครับ
มีครับผม
แม่อยู่ฉะเชิงเทรามีขายคณะฮ่องกงด้วยและอันนี้ครับจานนี้
อันนี้เป็นปลาช่อนเอกเขนกครับ
ปลาช่อนเอกเขนก
ครับผม
แม่ตามสไตล์ผมนะเมื่อเที่ยวก็ต้องกินนะไปอิ่มบุญไปแล้วอันนั้นต้องอิ่มท้องแล้วจานข้างหน้านี้
ครับ จะเป็นกุ้งสามกษัตริย์ครับ
กุ้งสามกษัตริย์ทำไมฮะมีทองเงินนาค
ครับผมมันจะเป็น ไม่ใช่อย่างนั้น
ยังไงฮะ
เป็นกับข้าวสามอย่างอยู่ในจานเดียวกันนะอันนี้จะเป็นสามรสครับนี่จะเป็นราดซอสมะขามจะเป็นทอดกระเทียม
โอ้แล้วจานข้างหน้านี้ครับ
จะเป็นส้มตำยอดฮิตของที่ร้านครับ
ส้มตำเลยฮะ
เป็นส้มตำข้าวโพดไข่เค็มครับผม
แล้วอันนี้ครับ
อันนี้เป็นต้มส้มปลากระบอกครับ
ต้มส้มปลากระบอก เยี่ยมหอมเห็ดเห็ด เห็ดนี่เห็ดอะไรฮะ
เป็นเห็ดหอมสดครับ
เห็ดหอมสด
สดทุกวันนะ
สุดยอด ลองนี้ นี่ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้กุ้งเลยฮะ
กุ้งอันกุ้งสามกษัตริย์ อันนี้จะเป็นราดซอสมะขามครับใช่ครับ กุ้งแม่น้ำครับผม
สุดยอด อร่อยอร่อยอร่อย นี่แหละฮะ
นั้นเป็นปลากระพงทอดตะไคร้กรอบครับข้างบนจะเป็นตะไคร้กรอบซึ่งทานเล่นก็ได้ทานเป็นกับข้าวก็ได้ครับ
อร่อยอร่อยครับผู้ชมอร่อยมากๆเลยฮะ ร้านนี้คือร้านอะไรนะฮะ
ร้านเอกเขนกครับผม
อยู่ตรงไหนของฉะเชิงเทราครับ
เป็นอยู่ทางตัวเมืองครับ
ช่วงไหนฮะอธิบายนะฮะช่วยอธิบายทางหน่อยครับเดี๋ยวเผื่อใครจะมาแล้วมาไม่ถูกสังเกตจากอะไรง่ายๆ
สังเกตตรงสะพานเฉลิมพระเกียรติครับถ้าเกิดเข้ามาแล้วจะเห็นสะพาน
ครับ
ที่ว่าสะพานเฉลิมพระเกียรติเราจะอยู่ข้างข้างสะพานครับ
เอาละฮะท่านผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องว่านขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ก่อนจากลากันนะฮะเชิญชวนหน่อยฮะ
ถ้าเกิดมาร้านเอกเขนกนะครับ ก็อย่างแรกที่มาจากฉะเชิงเทราคือต้องมาที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับมาไหว้พระเสร็จเหนื่อยๆครับ
ครับ
มามีอาหารอิ่มอร่อยจากร้านเอกเขนกของเราครับพอจากอิ่มเสร็จครับเรามีเรือเจ็ตสกีให้เช่าเล่นครับผมเป็นชั่วโมงครับ
ครับท่านผู้ชมฮะเวลาก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ พบกันใหม่ได้ในวันและเวลาเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วน้องว่านนะฮะแล้วก็ ทีมงานนะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ